ปล่อยน้ำเนี่ยนะของปีห้าสามเปรียบเทียบกับปีห้าสี่ ปรากฏว่าปีห้าสามปล่อยน้ำมากกว่าปีห้าสี่ครับ ฟังเข้าใจใช่ไหมเวลาปล่อยน้ำน้อยเนี่ยแปลว่าน้ำก็จะเหลือในเขื่อนเยอะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักฐานที่อยู่ในมือผมเนี่ยยืนยันเลยนะครับว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องรับผิดชอบในเรื่องมวลน้ำมหาศาลเพราะเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่เราจะต้องถกเถียงกันต่อไป เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ฝ่ายตรงข้ามและถ้าไปดูในในเน็ตเนี่ยตอนนี้การสู้รบในเน็ตนี่นะฮะรุนแรงมากแต่ไม่ต้องห่วงเพราะความจริงย่อมหนีความจริงไปไม่พ้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาบริหารการแผ่นดินวันที่ยี่สิบห้าสิงหาวันก่อนหน้าวันที่ยี่สิบห้าสิงหาความรับผิดชอบอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่ไหมครับ ไม่มีปัญหาเลยขอให้พี่น้องจดจำเรื่องนี้ให้แม่นยำนะเพราะเรื่องนี้ยังจะต้องสู้กันต่อไปอีกยาวนานจนกว่าน้ำแห้งแล้วก็ยังต้องสู้ต่อไปอีกไม่มีอะไรผิดฮะข้อมูลที่ผมเนี่ยเป็นข้อมูลที่ สาธิตวงศ์หนองเตยนำมาเสนอในรัฐสภาที่ซ้ำไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็กราบกราบเรียนในปัญหาเฉพาะหน้าว่าขณะนี้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะใช้เรื่องน้ำมาเป็นเครื่องมือในการทำลายรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่จริงเนี่ยคุณตู่เนี่ยเขาได้บอกพวกเราตั้งนานแล้วนะครับว่าตอนแรกๆเนี่ยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาให้เวลาเราหกเดือน นับแล้วมันพอดีไปตกประมาณเดือนธันวาและเห็นไหมเราไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่าเขาจะคิดลึกซึ้งขนาดนี้เอาน้ำมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาเล่นงานเรา คือผมไม่รู้นะว่าคุณคิดอะไรตั้งแต่ตอนที่คุณตู่เขาว่ามาแต่ในวันนี้มันเห็นชัดครับว่าแต่ละคนที่มันออกมาทิ่มแทงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ล้วนแล้วแต่ใช้น้ำเป็นเครื่องมือทั้งสิ้นถ้าหากคุณไม่ตั้งไม่ตั้งใจที่จะใช้น้ำเป็นเครื่องมือเนี่ยแล้วทำไม คุณถึงเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์มากมายมหาศาลขนาดนี้นี่เป็นประเด็นหนึ่งผมขอเพิ่มเติมอีกประเด็นสั้นๆนะก็คือว่าในวันนี้เนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเขารับมือกับน้ำเสื้อแดงหาว่า พวกเราไปขอของนะฮะจากสปค นะครับเพื่อเอาไปแจกเพื่อเอาหน้าเอาตาตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ใส่ร้ายป้ายสีโดยสิ้นเชิงหากว่าท่านติดตามท่านก็จะเห็นนะหาว่านายกทักษิณนี่มาพ่นชื่อตัวเองใส่หาว่านายกทักษิณเนี่ยเอาเอารถตู้คอนเทนเนอร์แล้วติดติดป้ายของท่านไม่ใช่เลย นายกทักษิณท่านไม่ต้องทำอย่างนั้นนายกทักษิณท่านมีเงินมาเทลงมาให้ช่วยนะมีหน่วยงานหน่วยหนึ่งนะซึ่งในขณะนี้ก็คือคุณวิสากับคุณไพจิตรที่เขาดูแลอยู่นะท่านก็ เทเงินลงมาตรงหน่วยงานนั้นเพื่อเอาของต่างๆนี่ไปช่วยเหลือรวมทั้งเรือด้วยนะไปช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมดังนั้นผมก็ขอเนี่ยที่จะกราบเรียนท่านสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยความพยายามในการที่จะเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยใช้น้ำเนี่ยเป็นเครื่องมือเนี่ยผมว่ามันจะรุนแรงและดุเดือดต่อไปเรื่อยๆถึงแม้มีการเปิดสภาเพื่อรับฟังความคิดเห็นเนี่ยตามมาตราหนึ่งเจ็ดเก้ามาแล้วก็ตามเนี่ยไม่ได้หยุดครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยตระหนักในเรื่องนี้ นะครับและเก็บข้อมูลทุกข้อมูล อธิบายให้ประชาชนที่เขาไม่เข้าใจฟังอย่าไปโกรธเขานะเวลาเขามาพูดแล้วไม่เข้าหูเราอย่าไปโกรธเขานะเพราะเขารับข้อมูลมาจากฝ่ายหนึ่งเป็นหน้าที่ของเราในการที่อธิบายให้เขาฟังว่าความจริงคืออะไร นะครับแล้วเราจะต้องทำความจริงให้ปรากฏและในวันนี้นี่นะครับถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะพยายาม โจมตีเรามากน้อยขนาดไหน ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีความเท็จหรือครึ่งจริงครึ่งเท็จเป็นเครื่องมือ แต่เราเนี่ยมีความจริงมีสัจธรรมเป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นเราชนะอย่างแน่นอนผมก็ขออนุญาตที่จะจบการสนทนาผมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เชิญหมอสง่าด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณท่านนายแพทย์เหวงโตจิราการ แกนนำนปชและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับขอขอบคุณครับ
ค่ะพอดี อ่าเรามีเวลาไม่มากแต่ว่าตอนสุดท้ายสำคัญคือตอบคำถามด้วยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะท่านรังสี ก็ท่านกรุณาขับรถมาเพื่อมาแสดงความยินดีกับพี่น้องช่วยปรบมือให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ เอ้า ทักทายกันขอเวลาสามนาทีบอกรังสีตรงไปตรงมา เสื้อแดงรักใคร อยู่ อ่ะเราทักทายกันขึ้นต้นว่ารังสี Serichon นะครับเป็นนักประชาธิปไตยร่วมกับพี่น้องนะครับวันนี้ผมมาให้กำลังใจแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนปชแดงทั้งปราจีนแล้ววันนี้ปรบมือให้กับตัวเองสักนิดนะครับ หลังจากที่เราได้เหน็ดเหนื่อยเสียเลือดเสียเนื้อกันมาพอประมาณ หลังจากนั้นเราได้ประชาธิปไตยมาน้อยหนึ่ง นั่นคือได้รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยมาจากประชาชน จริงๆแต่รัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพิ่งได้บริหารงานมาได้เดือนเศษ อำนาจเผด็จการมันก็ยังจ้องเล่นงานกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเพราะฉะนั้นสมัชชาวันนี้ถือว่าการประชุมใหญ่เสวนาประชาธิปไตยหารือกันผนึกกำลังกันเอาไว้เพื่อจะได้ปกป้อง รัฐบาลที่มาจากประชาชนนะครับวันนี้ผมก็มาร่วมทักทายให้กำลังใจกันเพียงเท่านี้กันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ร่วมตอบคำถามนะครับของพี่น้องของเราที่อยากจะรู้นะครับในการต่อสู้ของพี่น้องเราจะเดินทางไปในทางทิศทางไหนรัฐบาลจะเป็นยังไงอะไรก็แล้วแต่สุดแท้แล้วแต่นะครับแต่ความคิดของแต่ละท่านแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่บ้านตำบลนะครับเสนอความคิดกันขึ้นมาเดี๋ยวจะให้คณะโดยเฉพาะท่านรักษาการประธานนปชของเราคุณหมอเหวงแล้วก็คุณหมอสง่านะครับได้ร่วมตอบคำถามให้ความกระจ่างแจ้งที่พี่น้องอยากจะทราบเอาให้กำลังใจเพื่อจะต่อสู้ร่วมกันนะพี่น้องนะไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ สัญลักษณ์นี้ของใครเอ่ยจำได้ไหม จำได้ไหมพี่น้อง นั่นแหละแล้วเราจะรอคอยครับกลับมาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณคุณรังสีเสรีชัยครับแกนนำนปชภาคกลางครับขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งครับขอขอบคุณครับ ครับผมขอใช้เวลาตรงนี้ไม่มากนะครับนะครับอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ธิดาท่านนายแพทย์เหวงตอบคำถามนะครับอ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็จะคงปิดแล้วก็เชิญทานอาหารนะครับครับขอถามคำถามแรกนะครับกับท่านอาจารย์ธิดานะครับ กับการที่มีคณะอาจารย์นักวิชาการนะครับออกมาพูดว่าถ้านักการเมืองหรือรัฐบาลโกงกินคอร์รัปชันแทรกแซงองค์กรอิสระ สามารถให้มีการรัฐประหารได้ ท่านอาจารย์ธิดามีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรครับ ครับขอบคุณ
พี่น้องตอบแทนได้ใช่ไหมนักวิชาการที่ <coughs> อ้าง เช่นนั้นเนี่ย เป็นนักวิชาการของใคร ใช่ไหมคะใช่ของประชาชนหรือเปล่า การที่บอกว่า <coughs> ความจริงแล้วไม่มีเหตุผลอันใดเลย ในโลกนี้ที่จะอนุญาตให้ทำรัฐประหารเลยค่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลย หรือพี่น้องยอมคิดว่ามีเหตุผลใดที่ อนุญาตให้ทหารทำรัฐประหารได้มีไหมคะ ไม่มี การอ้างคอร์รัปชันหนึ่ง การอ้างว่าหมิ่นสถาบันหนึ่ง นะ หรือบางทีก็อ้างเป็นคอมมิวนิสต์หนึ่ง นะแต่อ้างคอร์รัปชันกับหมิ่นสถาบันเนี่ยเป็นสองเหตุผลตลอดเวลาที่ทำรัฐประหารมา ยี่สิบ กว่าครั้งในประเทศไทย เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าที่นักวิชาการพูดอย่างนั้นนะมันคือนักวิชาการของระบอบอำมาตย์และนักวิชาการเผด็จการดังนั้นเราไม่สามารถยอมรับได้ว่าเป็นนักวิชาการที่ก้าวหน้าหรือนักวิชาการของประชาชนค่ะ
ใจนะครับในความหมายนะผมบอกว่ารัฐประหารแล้วนะครับ ครับคำถามที่สองนะครับขอถามตรงไปยังท่านนายแพทย์เหวงโตจิราการในฐานะท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อ ของพรรคเพื่อไทยนะครับ คือมีผู้เขียนคำถามมาว่าทางสสพรรคเพื่อไทยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับที่จะนำเอาแถลงการของกลุ่มนิติรัฐเข้าสู่รัฐสภาเพื่อให้เกิดความเป็นจริงและปฏิบัติได้คือทางคำถามถามว่าสสพรรคเพื่อไทยมีแนวคิดอย่างไรต่อแถลงการที่จะทำให้เป็นจริงให้ได้ครับ
นิติราษฎร์
นิติราษฎร์ครับนิติราษฎร์ครับผม
ก็ต้องกราบเรียนว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องนะครับและขณะนี้ก็เป็นญัตติที่ นำเสนอ ในระเบียบวาระเรียบร้อยแล้วก็คงรอจังหวะที่ น้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับคือแห้งลงแล้วก็ บริหารจัดการปัญหาเรื่องน้ำให้เรียบร้อยเนี่ยญัตตินี้ก็น่าจะได้รับการบรรจุ เพราะว่าข้อเสนอของนิติราษฎร์ก็คือว่าให้ลบล้างการรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า ซึ่งเขาเสนออย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับก็คือว่าให้คำประกาศนะครับ ฉบับที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะฮะเป็นอันสิ้นผลไม่เคยปรากฏเป็นอันโมฆะไป นะครับแล้วก็ท่านเสนอให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับแล้วก็ท่านให้เสนอให้ประกาศ คำประกาศ คล้ายๆคำประกาศสิทธิมนุษยชนของโลก พี่น้องนึกออกใช่ไหมฮะในโลกเราเนี่ยสหประชาชาติเนี่ยเขามีคำประกาศ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของประชาชนในโลกแล้วก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนในโลก โดยอัตโนมัตินะฮะ ไม่ได้เนื่องจากมีบังคับมีอำนาจบังคับใช้ในฐานะกฎหมายแต่โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นต้องการที่จะมีคำประกาศฉบับหนึ่งรับรองสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย นะแล้วบอกว่าการรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ชอบธรรมแล้วจะได้กวาดล้างความคิดความคิดนะกวาดล้างความคิดที่ บอกว่า รัฐประหารที่ชนะเป็นรัฐาธิปัตย์ ไอ้ตัวนี้เป็นยาพิษร้ายเลยนะฮะระบบคิดเช่นนี้ความคิดเช่นนี้เป็นยาพิษร้ายคือถ้าคุณไปบอกว่ารัฐประหารที่ชนะเป็นรัฐาธิปัตย์มันก็จบใครๆก็อยากรัฐประหารเพราะว่าถ้าชนะปุ๊บเนี่ยมันเป็นรัฐาธิปัตย์ทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่าระบบคิดอันนี้นะฮะมีสสเสนอเป็นญัตติแล้วและได้รับการบรรจุไว้ในรัฐสภาแล้วก็รอจังหวะในการที่จะดำเนินการในรัฐสภาครับขอบคุณ
ครับกับการนำแถลงการของกลุ่มนิติราษฎร์นะครับไปดำเนินการให้เป็นจริงนะครับเพื่อเป็นธรรมในสังคมนะครับคำถามสุดท้ายนะครับก็ถามไปยังท่านอาจารย์ธิดานะครับเป็นข้อเสนอ ผมว่าจะเป็นข้อเสนอมากกว่าเป็นคำถามนะครับ เอ่อมีผู้เขียนว่าหมู่บ้านเสื้อแดงควรจะมีกำหนดคุณสมบัติลักษณะเป็นข้อๆอย่างไรบ้างนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สังคมเข้าใจผิดและควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรครับการที่จะตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง
จาก การกำหนดจากส่วนกลางนปช แต่เป็นความคิดเห็นของประชาชนที่มีความภาคภูมิใจอยากจะบอกประกาศกับชาวโลกว่าหมู่บ้านนี้มีแต่คนเสื้อแดงประมาณนั้น ดังนั้น มันจึงเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีคนเสื้อแดงค่อนข้างมาก นี่เป็นนิมิตหมายที่ดี แต่อย่างไรก็ตาม <coughs> บางครั้ง สิ่งที่ดีๆมันก็มีปัญหาได้บ้างเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่ามันเกิดจากการที่ ประการแรกเลยก็คือว่า มันเกิดการใช้ฐานหมู่บ้านเสื้อแดงแย่งชิงการนำกันเอง แล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกัน นะดังนั้นจึงมีการรีบเร่งเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงบางทีก็เลยเกิดปัญหาดังที่ตั้งคำถามมาก็คือเปิดเพื่อขยายฐาน ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะคะหรือเปิดเพื่อที่จะ ขยายฐานแล้วต่อรอง ต่อรองโดยไม่ได้คำนึงถึงหลักการ ข้อเสนอที่มีผู้เขียนมาเป็นเรื่องที่ดี ขณะนี้มีหมู่บ้านหลายจำนวนมากที่อยากจะเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงที่ติดต่อโดยตรงกับนปชส่วนกลาง ในอดีตเราส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะได้ไปเปิด ด้านหนึ่งก็คือมันมีงานหลายอย่างเอาป้ายไปปักเอาธงแดงไปปักแล้วแห่แล้วบอกว่านี่คือหมู่บ้านเสื้อแดง เนื้อหาของหมู่บ้านเสื้อแดงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อหาของหมู่บ้านรักประชาธิปไตยและรักความเป็นธรรมตามนิยามของคนเสื้อแดง และเป็นประชาชนที่ต่อต้านรัฐประหารทุกรูปแบบ นี่คือเนื้อหาที่จะต้องมีอยู่ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน นั่นก็คือ มีลมหายใจของการเมืองของการต่อสู้ของประชาชนซึมซ่านอยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้น ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านที่ต่อรองผลประโยชน์ เพื่อที่จะได้ผลประโยชน์เข้าหมู่บ้านของตัวเอง เช่นบางคนอาจจะนึกว่าถ้าเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงแล้วก็จะได้เงินเป็นพิเศษหรือได้งบประมาณพิเศษ เพราะฉะนั้น
บนโคกปีบครับประธานนาย